สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ เรามายืนอยู่ที่แพ ของครัวไทเฮานะคะ
กับปั้นช่วยกันเนี้ย
อ๋อ เออเออ
สวัสดีค่ะ มาเลยมาเลยเดี๋ยวนี้ขายของเอง
โนไม่เป็นไรโอเค เออ นี้เราดูไปเรื่อยๆนะคะเอ๊ะทำไมถึงอยากมาเที่ยวแพนี้เหรอคะ
อ๋อ
ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
มันมีที่เดียวค่ะ คำตอบง่ายๆเลยมันมีที่เดียวค่ะ
<laughs> มีที่เดียวยังไงอ่ะมีตั้งเยอะนะมันต้องมีแรงจูงใจ
มันมีที่เดียวนี่แหละเพราะบ้านอยู่หลังเขานี่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ <laughs> มีที่เดียวนี้ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ ไปไกลไม่ได้เพราะบ้านอยู่หลังนี่เอง
เลยมาอาหารอร่อยใช่ไหมอาหารอร่อยด้วยใช่ป่ะแล้วแพอยู่ไอ้บ้านอยู่ใกล้ๆนี้อยู่หลังเขานี่เหรอฮะ
ค่ะบ้านอยู่ เนี่ยค่ะ
โอ้คนหลังเขาเลยฮะเลยมาเที่ยวหน้าเขาใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
โอ้
เปียกเลย
โอเค เนี่ยมีอะไรนะมีเป็ดน้อยด้วยนะฮะ มีเป็ดน้อยให้เรานั่งด้วยอาหารอร่อยนะฮะเพราะนั้นใครจะพาลูกพาหลานมาก็มานะคะเนี่ยตัวเด็กๆเล็กๆมานั่งสบายๆนะคะครอบครัวใหญ่ๆมาเลย
เป็ดน้อย ครับ
โอเคเอาพูดเป็นงานเป็นการ
<laughs>
ไปอีกไหมกิ๊ก
เหตุจูงใจทำไมถึงมาที่แพนี้
อ๋อคือเด็กๆได้มาพักผ่อนนะครับ
อ๋อใช่ไหมคะ
ครอบครัว
อือหือ มีของเล่นเด็กๆชอบด้วยเนาะเป็ดน้อยใช่ไหม
ใช่ กับข้าว
เออกับข้าว
ครับ
ราคาเป็นไงคะ
ราคาก็
ถือว่า ถูกไหม
เป็น standard อยู่
อ๋อ standard อยู่ใช่ไหมฮะ <laughs> อร่อยเนาะรสชาติอร่อยราคาไม่แพงใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ครับ
ที่ครัวไทเฮาเนาะ
ครับ
โอเคครับ เหมือนฝัน channel ต้องการนำเสนอให้ท่านรู้ว่าสถานที่เที่ยวของเราเนี่ยเยอะแยะมากนะคะอยู่ที่อำเภอเอราวัณนะคะบ้านผาเกิ้งผางามใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะผาเกิ้งผางามผานางโทษ
ผานาง
ผาเกิ้งผานางนะคะมีแหล่งน้ำนะคะสำหรับให้ท่านผู้ชมหรือผู้ที่สนใจ รักธรรมชาตินะมาเที่ยวนะคะ มาล่องแพเนี่ย นะคะ น่าชมมากเลยนะคะบรรยากาศร่มรื่นนะคะมีแหล่งน้ำเย็นๆชุ่มฉ่ำใครที่มีชุดว่ายน้ำนะคะอยากมาโดดน้ำเล่นนะคะก็มานะคะ เนี่ยเปิดเพลงดังได้ขนาดไหนก็ได้เต้นบนแพก็ได้เพราะแพเราเนี่ยสามารถจะรับน้ำหนักได้ถึง30ท่านนะคะหรือมากกว่านั้นก็ได้เต้นสุดเหวี่ยงนะคะสงกรานต์นี้มานะคะแต่ แพที่นี่ของครัวไทเฮาเราเนี่ยนะคะ บริการทุกอย่างเลยนะทั้งเครื่องเสียงนะ ทั้ง
เอาแม่มัดสาด
อะไรฮะ แม่ครัวนะคะหรือเจ้าของแพเนี่ยใจดีมากๆเลยบริการทุกอย่างนะคิดราคาพิเศษนะคะ สามารถจะมีเสื่อบริการเสื่อหมอนโอ้ทุกอย่าง อยากนอนก็นอนอยากนั่งก็นั่งนะคะตามสบายเลยนะคะ โอเค เนี่ยเห็นไหมให้โดดน้ำไหมครับนู่นน่ะเด็กไปโดดน้ำที่นู่นไกลๆนะคะ เห็นไหมคะ โดดน้ำก็ได้อาบน้ำก็ได้นะคะน้ำสะอาดนะคะน้ำสะอาดมากๆเลยเนี่ยนะ
สปาต้องใช้นี่ด้วย
เนี่ย มาอาบน้ำก็ได้นะมา พายเรือนะคะมานั่งเป็ดน้อยนะเป็นเป็ดถีบนะคะพาลูกพาหลานเที่ยวได้สบายเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะมีแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ย